สวัสดีค่ะ ดิฉันปริมสุภาวิตาแก้วสิงหาร จากโครงการ Samsung Smart Learning Center Samsung สร้างพลังการเรียนรู้สู่อนาคต โรงเรียนพรเจริญวิทยา วันนี้เราจะมาเปิดโลกความ Amazing ของยางพาราในจังหวัดบึงกาฬเรากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนของคุณลุงเอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณลุงเออยู่ที่ไหนนะคะ เราไปตามหาคุณลุงเอกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยากจะให้คุณลุงเอนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการกรีดยางของพวกเรานะคะ
ครับ
ค่ะ งั้นเราไปดูการกรีดยางของคุณลุงเอกันเลยดีไหมคะ
ครับ
การกรีดยางเป็นยังไง ความหนาความบางของขี้ยางเป็นยังไงนะคะ ค่ะเชิญคุณลุง
ผมแล้วก็พักผ่อนอีกครับ
พักผ่อนวันละกี่ชั่วโมงคะ
พักผ่อนนี่กับบ่บ่จำกัดครับแล้วแต่บางที่มันก็มีงานอย่างอื่นเพียงงานอย่างอื่นพร้อมนะครับ ถ้าช่วงที่เขากรีดได้หลายๆมีดแล้วมันออกหลาย เท่ากับเพิ่มเวลานะครับเพิ่มเวลาทำงานอีกปกติลงเที่ยงคืนลงลงตีหนึ่งสิเขาก็ต้องมาลง เที่ยงคืนถึงห้าทุ่มครับเพราะว่ายางมันเริ่มได้กรีดมันได้จกออกจกเข่ามันก็ใช้เวลาโดนเนี่ย
แล้วกรีดช่วงไหนครับยางมันออกเยอะที่สุด กรีดตอนกลางวันได้ไหมคะ
กลางวันนี่ก็ได้กันครับแต่ว่าอย่างมันบ่ใครไหลมันถือแดดนะครับแต่ว่าคนกับคันมันงานหลายกับมากรีดน้ำเว้นก็มีแต่ส่วนมากหนาของมันน่าจะคือเที่ยงหลังจากเที่ยงคืนนะครับ มาหาตอนเช้าตู้ครับ นั่นยางมันจะออกหลายครับ
เก็บเสร็จแล้วต้องมาใส่ถุงแบบนี้เหรอคะ
ครับ
ใส่ได้ประมาณครั้งละกี่กี่กระสอบ
แล้วแต่ครับ
ได้เยอะสุดเท่าไหร่
ประมาณสิบหกถุงครับ
แล้วจำนวนต้นยางทั้งหมดของคุณลุงเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นยางทั้งหมดดูนี่มันก็ดินนี่ สามสิบไร่ครับต้นยางประมาณ สองพันต้นครับที่ที่กรีดได้ต้นน้อยต้นใหญ่ต้นที่บ่กรีดรวมกันแล้วคือสองพันต้นต้นที่กรีดนี่ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยต้นครับที่อยู่ตรงนี้
หนึ่งพันแล้วคิดว่าตัวเองพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าคะ
พักผ่อนครับเพียงพอครับ
ได้ทำบัญชีครัวเรือนบ้างไหมคะ
กะมีเขียนอยู่ครับรายรับรายจ่ายออกไปแต่ว่ากับบ่ได้ละเอียดนะครับ
แล้วในชีวิตประจำวันของคุณลุงคุณลุงได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ
ถือว่าใส่อยู่ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับ ที่เฮ็ดอยู่แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ก็อันไหนพ่อปลูกกับพ่อปลูกผักปลูกหญ้าพ่อปลูกได้ก็ปลูกอะครับ มีเวลา
ถ้า ถ้ายางสักวันหนึ่งแล้วยางมัน โค่นล้มลงไปแล้วคุณลุงจะไปทำงานอะไรแทน
ถ้ายางโค่นล้มลงไป วันข้างหน้านะครับโค่นยางแล้วก็ สำหรับคนสวนคนเฮ็ดยางก็น่าที่สิปลูกทดแทนนะครับไปเฮ็ดงานอย่างอื่นถ้าคุณอายุหลายแล้วก็ เฮ็ด ก็สิเฮ็ดไร่นาตามปกตินี่แหละครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะถามคุณลุงเอว่า คุณลุงยังคิดว่ายางพารา ยังเป็นพืชที่ Amazing สำหรับชาวเมืองกาญของเราบ้างไหมคะ
Amazing มากเลยครับ เทียบแต่ราคาณปัจจุบันนี่ยี่สิบกว่าบาทถึงสามสิบบาท สมมติว่าบ้านทางนาก็ยังกรีดต่อไปเรื่อยๆอยู่บ้านทางนากิโลละยี่สิบบาท ก็ยังโอเคอยู่ครับก็ยังดีอยู่แต่ว่าก็ ก็พออยู่พอกินนะครับยี่สิบบาทนะครับ ถ้าสมมติว่ามันราคามันถีบขึ้นมากิโลสี่สิบห้าสิบบาทนี่ คนบึงกาฬนี่ สิ มีความสุขแบบ happy สุดๆเลย
ค่ะ พวกเราโครงการ Samsung Smart Learning Center Samsung สร้างพลังการเรียนรู้สู่อนาคต โรงเรียนพรเจริญวิทยา ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ จากคุณลุงเอ๋เกี่ยวกับยางพาราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พารามันก็มีกลิ่นเหม็นแหน่เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะยามเราไปโกยไปหยังมันก็ เหม็นอยู่แล้วเออ
ดีว่าเฮ็ดให้ชาวนานี่มีเงินใช้
ดีครับเพราะมันมีรายได้ประจำ เราบ่ได้ไปรับจ้าง
กรีดดึกแต่ว่ามันก็ เฮ็ดก็บ่โดนนะมันก็ได้เซา
บัดนี้เหม็นแล้วเออ มาจั่งซี้ก็โอ้ดีใจ